โอเค สวัสดีครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ อยากลองคุมเอง วันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ อันดับแรกเลย ผมอยากให้เข้าไปดูที่หน้าการตั้งค่าก่อนนะครับ ก็คือ ไปที่ Game Setting แล้วก็ Control นี่คือ Setup การตั้งค่าของผมนะ ก็เวลาเล่น จับเหมือนแบบเราเล่นเกมทั่วไปเลยอะสองมือ ไม่จำเป็นที่จะต้องชันเครื่องขึ้นมาแบบพวงมาลัยรถ สามารถเล่นแบบ แนวนอนได้เลย แล้วก็ เทไปทางซ้าย เอียงแบบคานกระดกอะเทซ้ายเทขวาประมาณนั้นนะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ความชอบอะบางคนก็อาจจะอะรถมันไหลเยอะไปอย่าง พี่บางคนในกลุ่มก็ใช้แค่40 หรือ40ยังไม่ทันมือ เราเน้นเอียงนิดเดียวก็เพิ่มขึ้นก็ได้ อย่างของผมผมจะใช้อยู่ประมาณ 70-80 ก็ไม่ตายตัวก็อยู่เลนประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลย ส่วนไอตัวที่ ทำให้คนอื่น หรือไม่ใช่ดิ คนอื่นด้วย คนอื่นที่ดูคลิปเราเวลาเราอัดคลิป หรือตัวเราเองตอนเราเล่นน่ะ เวียนหัวก็คือไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้สองเนี่ย ผมแนะนำให้ปิดสำหรับการเล่นแบบเอียงแบบคานกระดก ตั้งค่าก็ประมาณนี้ วิธีเล่นก็ ไปสักด่านหนึ่งแล้วกัน ด่านไหน คาซี เอาด่านนี้ก่อนแล้วกัน แนะนำว่าให้หาสักด่านหนึ่ง ผู้เล่นใหม่อาจจะ ยังไม่รู้ว่าต้องด่านไหนดี ก็หยิบมา เอาสักคันหนึ่งเอา รถง่ายๆ อย่างพวกเนี้ยรถง่ายๆ อย่างคันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคันที่แจกฟรี ผู้เล่นใหม่สามารถหาได้ วิธีการ คุมเองเบื้องต้นของผมนะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะ อันดับแรกก็คือจับมือถือตามที่ผมบอก แล้วก็เอียงไปเลย ไม่ต้องใช้ในโตก่อน ลองฝึกเอียง ฝึกคุม เนี่ย มันจะหลุดก็ดึงกลับมา เนี่ย เอาแบบแค่ไม่ให้ชนขอบทางก่อนก็ได้อะ เอาประมาณนี้ก่อน เอียงไปเลย เอียงไปเรื่อยๆเลย อืบ อืบ หรือแบบอยากจะลองกดดิฟ กดดิฟดูก็ได้ เวลามีโค้งเงี้ยก็กดดิฟ ก็วิ่งไปเลย แรมสักหน่อย ไหลไปไหลไปเรื่อยๆยังไงก็ได้ คุยกับตัวเองให้ดีๆแบบอย่าแบบเอ้ยเลี้ยวเนี่ยชนอยู่เนี่ยเอ้ยไม่เร็วขึ้นสักทีเนี่ยลองทำมือนิ่งๆ แล้วก็ปล่อยไป ไปทางนี้แล้วกัน ง่ายๆปล่อยไปตามทาง ถือมือให้นิ่งๆพอรถกินซ้ายแล้วก็หักมาขวารถกินขวาแล้วก็หักมาซ้ายปรับไปเรื่อยๆเริ่มจากการที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไนโตรก่อน หรือถ้าแบบพอถึงช่วงทางตรงก็กดสักหน่อยก็ได้ แล้วกดไปเลยแล้วก็วิ่งไป ส่วนวิธีการใช้ไนโตรแต่ละประเภทอยู่ในคลิปก่อนแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นโค้งก็กด drift เสร็จแล้วลอง drift ดูก็ได้อันนี้หลุดใช่ไหมหลุดก็ drift ไป เดี๋ยววิธีการ ทำให้มันหายก็เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีแล้วกัน ประมาณนี้ เนี่ยก็ลองคุมไปเรื่อยๆ หลังจากผ่าน step คุมไปเรื่อยๆแบบนี้ อยากให้ลองหาดูพวกคลิปของ ต่างประเทศที่ว่า เป็นคลิปเล่นด่านนั้นๆอ่ะ แล้วมันเป็นพวกที่แบบมีตามคลิปมีเวลาบอก เอาไว้ในหน้าชื่อคลิปอะพวกนั้นอาจจะเป็นคลิปทำเวลา เขาจะวิ่งเส้นทางที่ดีที่สุดของเส้นทางนั้นๆเดี๋ยวผมจะลองวิ่งเส้นทางที่ดีที่สุดสำหรับ Nine River ก่อน อันนี้คือเส้นทางที่ดีที่สุดเลย เวลาลงจากอากาศก็ใช้ในตัวแดงพวกนี้ไปพวกนี้ จากนั้นก็วิ่งไป มือใหม่ก็เล่นง่ายๆไปก่อนก็ได้อะ เนี่ยคุมรถให้อยู่แค่นี้เลย ก็จะต่างกับตอนที่ว่าเราเริ่มหัดเอียงก็แค่ว่า เรามีไนโตรเข้ามาช่วยเสริมตอนเราวิ่งแค่นั้นเอง เพื่อทำให้ top speed มันสูงขึ้น ปื๊ด ปื๊ดลงมาอย่างนี้ แล้วขึ้นไป ไหลไปไหลไป ไหลไปเรื่อยๆมีไนโตรอยู่ก็ไหลไป โค้งนี้ก็ดิฟอย่างเดียวก็พอ ตรงนี้ แตะในตัว2ครั้ง ประมาณนี้ อันนี้คือ ลายวิ่ง ที่สั้นที่สุด ที่เหลือก็ จะขึ้นอยู่กับ การ เลี้ยงความเร็วของเราแล้วก็ ความเร็วกลางอากาศของเราไปด้วย แล้วก็ทริคต่างๆ ที่จะ มาเพิ่มในภายหลัง ก็คือในตัวเบรก พันดิฟ แล้วก็ floaty dip คร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม